พร้อม ปลานิลใช่ไหม ดูตึกตักป่ะ เหรอ ต้องรีบดึงใช่ป่ะ โอ้ยอย่างนั้น ตอนเต็ม
Here we go.
ไหน มีไหม
ไม่มี
มีปลาเข่ง
มีปลาเข็ง
<laughs> เข็ง
ของนี่ที่เขาบอกต้องมาเช้าเช้าแดดมันไม่มีมันปลามันจะอยู่กลางๆหน่อย เนี่ยถ้าปลาอยู่กลางๆเราได้เยอะเนี่ย
ใช่
เพราะปลาตะเพียนลอดตลิ่งหมดเลย
ตอนนี้เลาะ
สวยๆอ่ะ
หมดเลย
อยู่ข้างตลิ่งหมดเลยไม่อยู่กลาง
อ่ะตัวนี้ขอบิณฑบาตปล่อยไป ตัวมันเล็ก
ดูจะบาดหน่อย
ไม่มีอะไรน่ากินเลยตัวน้อยมาก
ตอนนี้อาจารย์ทอมเข้าหมายแล้วครับ เข้าหมายไปแล้ว นั่นไง เรามาลุ้นกันนะครับว่ามีตัวหรือเปล่า เฮ้ยเสียวตัวนั้นมี
ใสๆถ้าน้ำใสๆนะพักต้นไม้นั่งเฝ้าลงโอ้ย มันมากไม่ต้องไปไหนเลย ปลามันจะวิ่งล่องไปล่องมา
เหมือนจะมีตอเปล่า <laughs> นั่นไง โอ้ตัวหนึ่งตัว โอ้โหอุ้ยได้หลายแต้มอยู่นะครับ
3-4 แต้มอยู่
แต้ม6 แต้ม ไม่น่าตัดเส้นนั้นออกเลย
เฮ้ยมันเกินมาเส้นหนึ่งอยู่แล้ว ตอนที่ผมแบ่งอ่ะ เดี๋ยวเก็บปลานะครับ
ไหนไม่เห็น ใช่ไหม
โดดเต็มแห หนึ่งตัวนะครับปลากระดีสะสมไว้ ทอดกรอบๆ2 แต้ม
ลูกกระดี นี่
สลัดไว้สลัดไว้เดี๋ยวผมเก็บเอง
ไหนพี่ไหน อ๋อ
เห็นตัวไหมเมื่อกี้
ทองอะตัวใหญ่เลย
ตะเพียนทองด้วย โรงจำนำเขาไม่ค่อยรับมั้งทุกวันนี้ <laughs> ตะเพียนทอง
หนักนะมึง เป็นเอามาก กูสงสารมึงจริงๆ เออ
นี่ไงโอ้โห
ไปไหนอะ
เยอะแยะหมดเอามาตรงปูนเนี่ยเหล็กมันร้อนหรือเปล่า นี่ดูผลงานนะครับเต็มไปหมด โอ้โหได้เยอะอย่างงี้รู้สึกไงบ้าง หวั่นไหวไหวหวั่นไหม
ปลาขาวนะครับ
ว้าวุ่น
ครับ
ว้าวุ่นอีกแล้ว เก็บปลาครับ
ถ้าเมื่อกี้ไม่จะเป็นหางแดงไม่ทันมันหรอวะ นี่พี่
โอ้โห
โอ้เต็ม น็อกอุบิเหตุ
เสร็จ
ออกกลางกระบาลไปซะ
นี่ครับทั้งยิงทั้งหวานนะครับ เรามีหลายรูปแบบนะครับ
เป็นไงโธ่ เชะเข้าไป เรียบร้อย
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดพี่ทน อย่าบอกนะติดมุม
เนี่ยเข้าไปข้างใน แม่มันอยู่ข้างในเนี้ยพี่ แม่มันอยู่ข้างในว่ะ เออในแห
ติดเหรอ
ติด
เอาแล้วครับ
เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ พี่ไปเอารอบออกก่อนนะ โอ้ระวังนะหนังกระติกหาย หนังกระติกพี่อะ
จะล่วงไหม
พี่แม่งอยู่ข้างในว่ะ เฮ้ยยังไม่หมด ยังไม่หมด
เนี่ยดิ้นดิ้นตึกตึกเลยน่ะ นะตัวใหญ่นะเนี่ย
พี่วางโทไอ้นั้น หนังกระติกพี่ เอาขึ้นกัน เดี๋ยวหาอีกเดี๋ยวไม่เก็บไม่จำไม่จำ ไม่จำ
อย่าไปดุอย่าไปดุเขา
ไม่จำ
อย่าไปดุเขาเราใจเย็นดิ นั่นไง
มันคืออะไรพี่
เหยียบชะโดแล้ว เรามาลุ้นเอ้ยยังดิ้นอยู่นี่
โดนไหม โดนไหม
โอ้โห เมื่อกี้เห็นดิ้นแรงนะเห็นสั่นๆเลยอ่ะ นี่ไงผลสุดท้ายกระดี่นะครับ
ออกวะพี่
ออกใช่ไหม
ออก
ไม่ทันอ่ะ
มันเป็นอะไรพี่ข้างใน
มันขึ้นลอยหัวเลย แต่หัวมันหันเข้ามาที่ฝั่งนะ เออตัวฝ่ามืออ่ะ ปลาพวกนี้มันน็อกน้ำใช่ไหม
อันนี้ถือว่ายังไม่น็อกปกติ
นี่ตะเพียนเป็นไง
หางแดง
เออก็เมื่อกี้เห็นมันหางแดงนึกว่าปลานิล ตะเพียนเหรอ
แต่ตอนนี้หนักชิบหายแล้ววะ
นี่ไงได้ไอ้นี่มาดิ
ได้กิ่งไม้มาเต็มเลย
เออ
หนักต้องอยู่ไปเลย หนักต้องอยู่เลยแล้วไปเด็กกิโลเนี่ย
กิโลพี่เข้า
2 โลซะ
หนักไป
เรียนด้วย2 โลไม่อยู่เลย
นี่ไงตัวใหญ่
แสดงว่าตัวนี้แหละผมก็นึกว่าเข้าใจว่าเป็นปลานิลเห็นหางแดงๆ
วันนี้หางแดง
เออ
เนี่ยทั้งหมดผมมันนอกกระตัวนี้เลยนะเวลามันลอยหัวกันนะ ลอยกันแบบเป็นแพใหญ่เลย
เราก็ต้องใช้สายแบบนี้ ที่มัน
จะให้โทรบอกบ้านเราไม่ได้อยู่ปากซอยด้วยสิ
<laughs> แหมเหมือนจะใกล้เลยใช่ไหมครับ แต่ตัวที่ขึ้นปะงาบปะงาบเนี่ยเอาตัวนี้ก่อน
ตัวติดสายไฟอย่างเดียว
จับเอาจับเอาเลย
ปลาใดที่จะตาคาดมาหาอาจารย์ทอมพาวเวอร์ โอ้โห นี่ถ้าเกิด <laughs> ปลานิลหรือเปล่า แหทำเองนะเนี่ยผมทำเนี่ย ไหนเอาไปไหนแล้ว ตัวเมื่อกี้นี่ไงมาแล้วครับโอ้โหโดนจับโดยละม่อม
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยไปโดนตัวไหนมาเนี่ยมึงลอยคอขนาดเนี้ย
โดน
ลอยคอขนาดนี้ไปโดนตัวไหนมา
งานสวยด้วย
จับใส่ตู้เลี้ยงเลยไม่ทน
โชว์หน่อยครับ
เอาแค่เอ็นเหรอ
นี่เป็นไงล่ะ ปลาเขาเราหล่อพี่ตนนะ
แล้วอันนี้แหฝรั่งวะ
แหไทย
แหไทยเหมือนกันเหรอ
แหไทยแปลงเป็นฝรั่ง
เดี๋ยวมาดูนะครับท่านผู้ชม ซุ่มนะครับนักซุ่ม หวานปลานะครับเมื่อกี้เห็นปลาตัวใหญ่ขึ้นอยู่นะฮะ เปลี่ยนที่ก่อนขยับ นะฮะ เมื่อกี้กระซิบมาบอกอยู่ที่14 นาฬิกานะฮะ 14 นาฬิกาตรงไหนก็ไม่รู้
อย่าท้อแท้เว้ย
เนี่ยเอาละครับ เห็นแล้วครับอาจารย์ทอม เป็นฝูงเลยใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันผู้ชมผู้ชม เต็มคลองคุมไหม
หมดเลย
คุมหมดเลยใช่ไหม
ไม่รู้จะรอดเปล่านะ
อ๋ออันนี้เอาปากใหญ่อันนี้ก็เป็นปาก6 เซนนะครับนะที่ผ่าน QC เรียบร้อยนะครับ นั่นไงโดดขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัว สวนแหไปแล้วโอ้โห
รอดแท้
ลอดแหหมดเลยทำไมไม่เอาปากเล็กมา อยากได้ปลาใหญ่ใช่ไหม ของฝูงเลยอ่ะ เนี่ยได้นะหนึ่งตัว โอ้ตัวใหญ่ด้วยตะเพียน
โอ้โหวะ เรียน
เก็บไปครับหนึ่งแต้มจานทอมปุ๊บ โอ้โหได้ฝูงท้ายๆนะ จะมุดแหหรือเปล่านะครับมันลุ้นนะ ปั๊บปั๊บ
เป็นไรวะ เฮ้ย
ติดเหรอ หรือหลุด
เอ็นมัดกันเฉยได้ไงวะ เอ็นมันมัดกันเฉยเลย
เหรอ
เออ
จังหวะนี้ โอ้โหมันลอดแหเราไปหมดเลย4 ตัว5 ตัวนะครับ
ตัว
6 ตัว นะ
โอ้ยเยี่ยไม่เบาเลยที่ในหมู่บ้าน
เหรอ นี่สรุปว่ามันเป็นปลาสร้อยใช่ไหม
ว่า
นะครับ ปลาสร้อย อ่ะนี่นะครับล็อตเมื่อกี้นะ เก็บปลาครับเก็บปลา เอาครึ่งวงกลมเลยนะ เก็บหมด มีไหมโอ้โหเต็มแห
รอทั้งนั้นเลยวะ
ต่อ
นี่เรื่องอาบเลยเนี่ย
นี่ <laughs> เป็นไง โอ้โห เจอตัวใหญ่นะครับ
นี่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
ครึ่งโลได้มั้ง
ตัวนี้ได้ครับกิโล เราใส่ด้วย
เลยครับเลย
ตรงนี้พอได้อยู่ครึ่งโล
สุดยอด ที่เราก็กดหยุดไปทั้งนั้น มาชมกันนะครับ
มาฉลาด
มันไม่ฉลาดแล้วมันโง่แล้วเนี่ย
โอ้โหโดน ต้นหนองจอก
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราก็มาเจอกับพี่ทอมพาวเวอร์นะครับพี่ทอมก็ชวนพี่ทนเข้ามานะครับพี่ทนแนะนำตัวครับ
ครับผมวันนี้ก็ช่อง YouTube นะครับฝากติดตามช่อง YouTube เอสายลมด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้เราก็มาหว่านแหกันนะครับ แล้วก็
ยิงปลา
เสริมด้วยยิงปลาครับด้วยหนังกระติกครับ
หนังกระติกยิงปลา
ยิงปลาครับผม กับอุปกรณ์หากินง่ายๆครับ
หาอยู่หากิน หาอยู่หากินกันเนาะ
ของเราก็จะเป็นแห
แห่บ้านสายลม
บ้านสายลมครับทำพี่เอทำเองนะครับ ส่วนผมก็เป็นมือหวานนะครับผม
อันนี้จะเริ่มมีจำหน่ายเมื่อไหร่ครับเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวรอให้มันดังก่อน <laughs>
ย
รอให้มัน
ังครับยังครับพี่
ยังครับตอนนี้ทดสอบอยู่ครับทดสอบ
ทดสอบอยู่
มาทดสอบดูเลยดอกแรกติดต่อ
นั่นโอ้โหปลาเบอร์ใจเนี่ย ไปเองนะมันเยอะ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก โอ้โหนั่น
โอ้โหฝูงอยู่นู่น ลูกพี่ฝูงอยู่ตรงนู้น มีไหมตึกตึกตักตักไหม
น้ำมัน มา
โอ้โหต่อ โอ้โหต่อ
โอ้
ไม่ทัน
พลาดแล้วเดี๋ยวลงไปเอาให้ เริ่มลง
โคตรเสียดายเลยพี่หลุดแล้วพี่
หลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้โห
เนี่ยถ้าตรงจุดนี้ถ้าอยากกระวานให้เจ๊มันเข้ามันได้เดี๋ยวพาเข้า ไม่สนแล้วอ่ะวิ่งออกนู่นแล้ว
แล้วเงี้ยติ้งข้างหน้าเราอะ
เดี๋ยวเข้าไปหว่านตรงจุดเลยดีกว่าตรงมันเข้าได้
ใช่ไหม
เข้าได้มีไอ้ที่เข้าอยู่
โอ้โห นี่กะเต็มที่ไว้แหละ
แล้วฝูงโตด้วย
หายสักที
ไอ้ฝูงไหนที่ไปแล้วไปเลย มันก็จะไปเข้าจ้างฝั่งนู้นแหละ
ที่ผมเดินมามันก็ออกมาตรงนี้ปุ๊บ โอ้โหพี่หวานตรงนี้ตรงนู้นแม่งวิ่งเยอะเลยนะ
ใช่ ผมก็เริ่มเลยนะ
ผมว่าตัวน่าเป็นโล
ไซส์ไม่สวยเลยไซส์โลไซส์โลอยู่
น่าจะไซส์โล เอานะ
แค่วิ่งนี่ใช้ได้ตลอดนะเชื่อพี่เลย
บานบานสวย
ถ้ามีตอเมื่อไหร่เราก็จะรู้สึกว้าวุ่นขึ้นมาทันที
บาน ว้าวุ่น
เอาน้ำแค่นี้เหรอวะ
น้ำตื้น
เฮ้ย
เมื่อกี้ปากแรกผมเห็นปลาตะเพียนมันกระโดดออกอยู่นะ
มันก็ดีเหรอ
มันติดไอ้นี่ฮะติดยอดไม้ไง มันก็เลยไม่นี่
โอ้น้ำตื้นแค่นี้
เลย
ตัวใหญ่ต้องมาแล้วล่ะหวานบานขนาดเนี้ย
มัน
เมื่อก่อนครับ
ไม่มีปลาขึ้นนะเลย
ไม่มีตึกมีทักมีทักมีนักเหรอ เนี่ยทิศ
สั่งรถวิทย์น้ำออกจะเจอปลาเหรอเนี่ย
ใกล้ๆผักเนี่ยผักบุ้ง
มันวิ่งแบบเมื่อกี้เลยวะนะ
ถ้าวิ่งแบบเมื่อกี้นี่ดังอีกแล้ว
คลองเดียวกันแท้ๆนะ แต่ว่าต่างจุด ไอ้จุดที่ย้ายเข้าไปมันเข้าไม่ได้มันรก
อ่า
ก่อนมันเตียนอยู่ อ่านตวงเฮ้ยเตียน
มาแล้วหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม
โอ้ พร้อมกับ ตอไม้ใหญ่
มีไม้อะไร
ปะการังครับปะการัง
เพราะปะการังใหญ่เรา ไม้ตะพดครับผม
นี่นะครับ
ตัวเดียวเองอ่ะ
น่าสะสมแต้มไปเรื่อยอาจารย์
ห้องอะไรพี่
เมื่อกี้ก็บอกอยู่คลองแสนแสบ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่ะ
ไหน
เนี่ย ที่รถวิ่งอยู่อ่ะ
ไม่รู้อะแสนแสบเหมือนกันแหละมันช่วงหากันอยู่
กลางสามแยกเลยใช่ไหม
ฝั่งนู้นก็เป็นคลองทางคูซ้ายอ่ะ
อ๋อ
คูอนุคูซ้ายคูซ้ายก็จะเป็นคลองแยก
แต่ว่าปลาแม่งเยอะว่ะพี่ดูดิ ตอนวิ่งว่ายเยอะดี
คูซ้ายนกมีหลายคลองเลยเต็มเลย
เดี๋ยวนี่
มีตัวเปล่าเนี่ย
อ่าน สองตัว
ตะเพียน สองตัว เอาหลุดแหไปแล้วครับ
หายไปแล้ว
นี่นะครับ อีกหนึ่งแต้มบอกแล้วให้เก็บสะสมไว้ ไปดูปากต่อไปนะครับ มาดูปากนี้นะครับนี่ โอ้โหขึ้นพอดีเลยอ่ะ รีบดึงรีบดึง ลุ้นลุ้นลุ้นมีตึกตึกตักตักเปล่า
ไม่ใช่ลุ้นอะไรนะลุ้นไข่
อ๋อลุ้นไม้ไผ่
โอ้โหตึกตักตึกตักเลย
ตักตึกตัก ปลาซิวใช่ไหมปลาซิววิ่งวิ่ง
โอ้โหเสียวเลย เนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาสรุปคลิปกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ครับอาจารย์ทอมครับกับพี่สุทนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ
ก็วันนี้เราก็ได้ครับเป็นปลาตะเพียนไซส์ใหญ่ครับ
ปลานิลปลานิล
ปลานิลไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่อยู่
แล้วก็
ของเราก็นี่ฮะ ปลาสร้อย
แล้วก็พวกนี้ฮะ
ใช่
เป็นปลาเล็กครับเป็นปลาเล็กส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาเล็กๆครับผม
ปลาสร้อย
ไซส์ปลาเค็มครับผม
โอ้โห
ก็ได้พอประมาณครับสำหรับ ในทริปวันนี้ครับ
ที่วันนี้นะ
โอ้ย
เดี๋ยวให้ดูนะครับ
เย็นมากครับ
นี่คือปลารวมนะครับ เราไปกันไม่นานนะตัวนี้ก็
ไม่ต้องผมจะไปต่อ
สักพัก
เอาออกให้หมดก่อน พี่ก็มาใส่ถุงแช่ตู้เย็นเลย
เดี๋ยวสรุปอาจารย์ทอมครับเดี๋ยว ฝากช่องด้วยครับเดี๋ยวอาจารย์ช่องอาจารย์ทอมพาวเวอร์นะครับเดี๋ยว ต่อติดตาม EP 2นะฮะ EP 2ไปไหนครับอาจารย์
ไปไหนดีพี่
ก็ เราก็อาจจะดูหมายใหม่ครับเพราะหมายวันนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เพราะเนื่องจาก
<laughs>
ไม่มีตัว
ไม่มีตัวครับเราก็อาจจะเปลี่ยนไปแถวคูซ้ายครับคูซ้ายเส้นหนองจอกครับ
คลอง13
หาตัวยากใช่ไหม
ครับผม เราต้องสุ่มไปเรื่อยๆครับว่าหมายไหนเด็ดแล้วก็ติดตามใน
ครับผม
PE ต่อไปครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ